อ่า เจอเจอเจอหน่อยเจอหน่อย เจอกันหน่อยใครนี่ เพื่อนเหรอ ไปเว้ย มาเดี่ยวครับมาเดี่ยวบอกเลย โอเค โอ้โหตัวใหญ่อยู่เนี่ย นั่ง นิ่งเลยอืม โอเค อืม อืมอืมอุ้ยมาแล้ว โอ้โหโอ้โหเบตันเบตันเบตันเลยโอ้โห อลังการว่ะ อืมอืมอืมโอเค อุ้ยเกือบไปละ ไม่เห็นหน้าไม่ไม่มีไข่เหรอ ไข่หำ <laughs> ไข่หำ เอ๊ะอุ้ย หลังได้ตีได้วะมีไข่ได้ไหมอืออู้ไม่เข้าอู้โอ้โอ้โหแย่ไม่เข้าเลย เอ๊ะ อืม ตัวได้ไงวะ โอเคโอ้โหนั่นไง เป้าหมายของเราครับต้องตีไข่ฮะ โอเคแย่ได้ไหมไม่โดน ซ้ายนี่ เอ้ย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 เออโอเค โอ้ เจ็ดร้อยนะ ได้อยู่อืมไม่โดน จะตียังไงวะไข่เนี่ยอืมต้องมือเนี่ย อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค ได้อยู่ เอ้ยเอ้ยอืมเดี๋ยวไปละนี่ไงไข่หำไม่แหละ สีไข่สีสีไข่เออ โอ้ ตบไม่ทัน สีไข่สั่นอืม อืมอืม ครับ อืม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 ไว้ไข่แตกไปดิมึง นิดนึงนิดนึง โอเค ลองละ โอ้โห ลองสูงแล้วเนี่ย ได้ไหมเนี่ยอืมทีทีนึงเอาเอา เอาเฮ้ย มีมือมาจากไข่หำอืมอืม โอเค ปกติโดนเฉย อืม โดนด้วยวะ เฮ้ยตีเฮ้ยไปโดนหมายอ่ะอืมโอเคได้อยู่เฮ้ยอืม อืมอืม สู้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  ยังยางเหลือเยอะ อืม อืมอืมหืม เหยียบไปเลย เฮ้ย หกมือ โอ้โห โอเคโอเคเห็นหน้าได้อยู่ อืม อืมโอเค นิดนึงอืม อืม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 เดี๋ยว ตียากอ่ะเออโอ้ ป่าเอ้ย อืมโอเค ตียากมันล็อกเป้าไม่ได้ประเด็น โอเค อืมตีไป อืม โอ้ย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 เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดเออ ได้แล้วสามขวดแล้วเนี่ยเออเอาอุ้ย หน่วยอะไรวะ แย่แย่เหี้ยอุ้ยชิบหายละ เดี๋ยวจะตายแล้วจะตาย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 โอเค ได้อยู่ลุกเร็วลุกเร็วกินยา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 เออโอ้ยบ้าเอ้ยกินยาไอ้กินยามีความสุขก็ไม่ได้โอ้ยเกือบไปละ นิดนึงนิดนึง นิดนึง นิดนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยลุกอืมโอเค เฮ้ยแย่ไม่โดนอีกอืมเอา อืม ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเข้าหาจังหวะเข้าตีไข่ ตีมือยากหน่อยอืมผมโอ้โหมุมกล้องเหี้ยมากของตรง โอเค นิดนึง แย่แย่อืมทีเดียวเดี๋ยวมาต้องทีสองอู้ ทีทีสองที โอ้โห บ้าเลย นิดนึง อืมโอเคจบ วู้สบาย ตียากนิดนึง ไปนอน